สวัสดีครับของที่บ้านที่อ่านมีราคานะครับ คลิปนี้ก็ได้นำพระ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อแพนะครับ แห่งวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี อยู่ในหนึ่งองค์ในชุดที่ผมได้เช่าเหมาบูชามานะครับ พระสมเด็จองค์นี้เรียกว่าสมเด็จรุ่นพิเศษ แต่ไปออกที่วัด เขาวงหนองม่วงนะครับอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรี เมื่อ 31 พฤษภาคม 2535 เนี่ยครับตามกล่อง ก็ 28 ปีโดยประมาณนะครับ ลักษณะองค์พระ เป็นสมเด็จนะครับ พิมพ์ลักษณะคล้ายสมเด็จนั่งฐาน 7 ชั้น นะครับ ด้านข้าง ด้านหลังจะเป็น รูปพิมพ์หลวงพ่อแพนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือหลวงพ่อแพ วัดพิกุลทองรุ่นพิเศษ ก็ ค่านิยมก็ยังไม่ค่อยมากนะครับ แต่ก็ เป็นพระแท้ครับ เก็บสะสมได้นะครับ ก็ยังไงฝากพี่ๆติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ